สวัสดีครับผมดับเชียงนครพนมครับมื้อนี้ก็มา ถ่ายรูปดอกไม้อยู่หน้าอำเภอศรีสงครามครับเป็นมุมสวยๆของอำเภอศรีสงครามอีกมุมหนึ่งครับพี่น้อง ผู้ใดผ่านมาอำเภอศรีสงครามก็แวะมาถ่ายรูป มาเบิ่งว่างามบ่ครับงามแท้ที่นี่มีทั้งดอกทานตะวัน ดอกไม้ต่างๆหลายๆอย่างครับมีผัก สวนครัวผักหยังก็มีครับพวกกะหล่ำพวกหยังก็ เพิ่นได้ปลูกไว้ครับ
ก็ไปดิ ยัง ไปได้ยังไงอ่ะ พี่ถ่ายให้หน่อยได้ไหม ถ้าเขามีผักตรงนี้ด้วยเอ้ย
ไม่รู้ นั่นระวังระวัง
มันจะมีน้ำเปียกๆอยู่
มีกะหล่ำกินได้พร้อมเลยนี่กะหล่ำนี่
อย่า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 
โอ้ยังคักเลยวะ
อุ้ยไม่ได้เลย ขอยืมไปถ่ายรูปหน่อย มา อ๋อไปฝั่งนั้นเลย ปาหน้า อุ้ยซาเลนเฮด โอ้ my god ไปทางนั้นเหรอ
ได้กี่รูปยัง
ตาไปทางนู้นได้ยังไง
มินี่เธอถ่ายได้กี่รูปแล้ว
ไม่เอา
ไม่เอาหรอก ป๊าป๊าไม่มีไอจี